สวัสดีครับวันนี้มาพบกับจานบอยอีกแล้วนะครับ นี่เป็นงานที่จานบอยกำลังทำอยู่นะครับ ก็คือรับ ตรวจรับรองงานเครื่องกลนะครับ อันนี้ฝากอีกหนึ่งผลงาน สำหรับวันนี้มาติดตามใน part ที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นเหล็กคัสซีที่สั่งพับเข้ามานะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับก็คืองานดัดแชสซีนะ เราเอาเข้ามาในหลุมดัดเนาะแล้วก็เรา เปิดแผลเดิมของชิ้นงาน ที่เกิดรอย crack หรือรอยร้าวแตกนะครับ ในส่วนของชิ้นส่วนเราก็รื้อออก เพื่อให้สะดวกในการปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วน เหล็กที่เรารื้อออกจาก จุดเดิมนะ ที่เขาซับมาตั้งแต่ครั้งแรกนะ เป็นเหล็ก SS 400 นะครับ ก็คือ Stress Design นั้นก็มีความแข็งแรงน้อยกว่าเหล็ก ที่เราจะเอาเข้ามาซับในแคสซีรถคันนี้นะครับ นี่ช่างก็ทำการ รื้อแล้วก็เจียบางส่วนนะครับ เพื่อให้ ได้เก็บสีได้สะดวกนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายของรถนะก็เป็นชุดขาช้างนะครับ ที่ติดตั้งในตัวเครนนะครับ ซึ่งตัวเครนเองนะครับมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 6 ตันนะครับ ซึ่งหนักพอสมควรนะ แล้วก็ความสามารถในการรับแรงของ ไอ้ตัวเพลาได้แค่ประมาณ 5 ตันนะครับ แล้วก็เสริมแหนบขึ้นมาอาจจะมี 6 ตันนะ อาจจะใกล้เคียง อันนี้คือเหล็กที่เรา เอามาซับใหม่นะครับ เป็นเหล็ก PSP 540 นะ SPH 540 ประมาณนี้ครับ ที่เท่าที่ผมจำได้นะ อันนี้เป็น stress design ที่อยู่ประมาณ 600 นิวตันเมตรประมาณนี้ครับ เท่าที่จำตัวเลขได้ อันนี้ช่างยังไม่ได้ทำการเจาะนะครับ ก็คือการเจาะจะต้องใช้สว่านในการเจาะนะ ห้ามใช้แก๊สเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเมื่อแก๊สโดนความร้อน เมื่อชิ้นงานโดนความร้อนแก๊สนะ ก็มันจะทำให้ไอตัวแชสซีเปลี่ยนโครงสร้างของวัสดุทำให้มันเกาะ แล้วก็หักได้นะครับ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้แก๊สในการเจาะ สำหรับท่านใดที่ คลิปของเราเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ